สวัสดีค่ะสวัสดีบ่ายวันเสาร์นะคะ วันนี้ก็จะมาทำ ตัดคัดกิ่งเมนต้นไทรจีนนะคะ เชิญท่านนายกเลยค่ะ
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ เช่นเคยนะวันนี้เราจะมาตัด ต้นไทรจีนนะครับ ที่ต้องตัดออกเนี่ยเนื่องจากอายุไม้เยอะ เยอะนะครับกิ่งก้านต่างๆเนี่ยมันก็ทรุดโทรมนะสำหรับไม้ที่ กิ่งก้านทรุดโทรมเนี่ยมีอยู่ทางเดียวที่จะฟื้นฟูได้คือทดสั้น แล้วแตกกิ่งใหม่มานะครับ กิ่งใหม่ที่แตกเนี่ยมันจะแรงกว่ากิ่งเก่านะมาอายุต้นนี้ประมาณ 70-80 ปีนะครับ อายุโดยประมาณนะ ก็เป็นไม้ยุคแรกๆเนี่ยก็จะดึงยาวๆเอานะครับดึงยาวเอาเพื่อให้ได้ฟอร์มข้างนอกเฉยๆนะ ดึงเพื่อได้ฟอร์มนะครับเป็นไม้ยุคแรกนะ นี่ เราจะตัดเนี่ยต้องทดสั้นเนี่ยนะครับเราจะทดสั้นนะวิธีการตัดทดสั้นนะครับ เราไม่ต้องตัดจนติดโคนนะให้ตัดเหลือไว้ก่อนนะครับ เอานี้ตัด เบรกให้สั้นก่อน ตัดเบรกสั้นให้หมดเลย เราจะตัดแบบภาพรวมก่อนนะฮะสั้นยาวอีกทีเดี๋ยวก็มานั่งตัดทดไล่อีกทีนะครับ เนื่องจากว่าอดีตเนี่ยเราจะ ไปประมาณนี้นะครับ สมัยก่อนนะเป็นไม้ที่ยุคแรกๆเนี่ย เราจะดึงกิ่งยาวกันเพื่อ ทำให้มันได้พุ่มแตกข้างนอกอย่างเดียวนะเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมนะครับ ก็จะใช้ความยาวเฉยๆนะดึงเพื่อได้ฟอร์มนะครับ แล้วข้อเสียของการดึงกิ่งยาวเนี่ย พอเลี้ยงไปนานๆแล้วเราไม่ได้ซอยบ่อยๆนะครับ กิ่งในเนี่ยมันจะค่อยๆแห้งนะฮะแห้งแล้วทิ้งกิ่งไปนะครับมันจะมา อยู่มีเฉพาะฟอร์มภายนอกแค่นั้นนะครับ
คุณอาวี สวัสดีครับผม คุณเสกเซลซี สวัสดีครับท่านนายก คุณธรรมดา สวัสดีครับท่านนายกและทีมงานออลอดพี่ออน สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะคะ
สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็จะเป็นกิ่งยาวๆยืดๆนะครับ
คุณพี่มุนะคะ สวัสดีครับท่านนายกทีมงานบางกอกที่น่ารัก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่มุครับ
คุณมะเร็งชีวิต สวัสดีครับท่านนายกและทีมงานทุกท่านครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช่นกันนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะคะ
ครับเราเรียกว่าเป็นการล้างหยาบทีนี้เรามานั่งเก็บทีละส่วนนะครับที่การตัดนะ เราพยายามที่จะ ทำให้เกิดแผลน้อยที่สุดนะครับ นะเราจะตัดช่วงที่มันบังเนี่ยเราจะตัดออกก่อน ตัดทดได้สั้นนะครับตัดทดสั้นแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆเปิด ช่องต่างๆให้เราอะนะ แล้วเดี๋ยวอันไหนเนี่ยที่มันบังลำเราก็จะตัดออกนะครับ ตัดนี่นะ พอไม้มันซ้อนกันเยอะอย่างนี้แล้วนะครับเราต้องตัดใช้แค่คู่นี้นะครับตัดตรงกลางออกเพื่อเปิดช่องนะ ตัดตรงนี้ออกแล้ว ตัดตรงนี้ออก ตัด
คุณกาดกำน้อย สวัสดีท่านนายกอลอดและทีมงานทุกคนครับ
สวัสดีครับ คุณกาบกับน้อยครับ
ครับสวัสดีครับ
ตัดนี่ออก
คุณฮานาฟี่ สวัสดีครับท่านนายกและทีมงานครับ
โอ้ ลวด
คุณสุรัตน์ให้ใจไปเลย ขอบคุณนะคะ สวัสดี FC บางกอกทุกท่านค่ะ เช่นเคยนะคะ เข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ตะปูเหรอ
ตัดอันนี้ออก
ไม่เลยว่ะ
ตัด ติดโคน
คนดูไม่ขึ้นนะยง
50 คนแล้ว
ขึ้นอยู่ เนี่ยของเราไม่ขึ้นเลย
ตัดอันนี้ออก เราต้องตัดสลับนะครับเพื่อให้ แต่ละกิ่งเมนได้เห็นกันนะฮะ เรียกว่าเป็นการตัดหลีกกิ่งกันนะครับ ตัดนี่ออก อันนี้ออกตัด แล้วตาไป ตัดนี่ออก ตัดนี่ออก กิ่งเยอะนะครับสมัยก่อนเราจะ ทำอันนี้เป็นโครงเมนที่ตั้งจากต้นทางมานะครับ ที่เราต้องตัดเนี่ยนะครับเพื่อล้างกิ่งเรื่องที่แรกนะฮะเนื่องจากว่า ฟอร์มเขาใหญ่เกินแล้วนะครับแล้ว ประการที่2เนี่ยกิ่งแก่นะฮะตาแตกไม่ค่อยดีแล้วนะครับ วิธีการแก้ก็ต้องตัดทดเข้ามาใหม่แล้วก็รอกิ่งใหม่แตกออกมานะครับ ไม้ก็จะ แข็งแรงขึ้นนะกิ่งใหม่มันจะแตกสมบูรณ์ขึ้นนะปาดหัวนิดนึง
คุณทวินโหเสียดายเลยต้นนี้เห็นมานานเลยครับ
ครับ เราติดเสียดายไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าจะให้ไม้สวยจริงแล้วเนี่ยเราต้องกล้าทำการตัดอย่างนี้มันไม่ได้เกิดความเสียหายโครงสร้างนะครับ เราตัดส่วนที่มันยาวเกิน นะแล้วก็ฟอร์มไม้นะครับ แล้วขอดูปลายหน่อยทู่ๆ
เอาเลย ปิดเลยทั้งปิดเลย
การแตกตาของกิ่งมันไม่ดีแล้วนะครับ มันจะเริ่มกระด้างแล้วนะไม้อายุเยอะๆนะครับ แล้ว พอเราซอยเก็บงานไม่ดีมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราเรียกว่าเป็นปมนะฮะมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วไม้อย่างนี้จะฟื้นตัวยากแล้วนะ วิธีการคือตัดทดสั้นเข้านะครับ แล้วรอกิ่งใหม่ แตกออกมานะครับ ไม้จะดูดีกว่ากันเยอะนะ แล้วก็ เนื่องจากไม้แบบนี้จะเรียกว่าไม้ประกอบร่าง ไม้ประกอบร่าง คือไม่ใช่ไม้ต้นเดียวนะครับ เอากิ่งเมนต่างๆเนี่ยอาจจะมีต้นแม่อยู่ต้นหนึ่งไม่ใหญ่แล้วก็เอากิ่งเนี่ย มามัดรวมกันนะครับ มาปลูกมัดรวมกัน พอนานๆเข้าเนี่ยที่ว่ากิ่งเยอะๆเนี่ยนะครับ เป็นการเอาไม้หลายๆกิ่งเมนเล็กๆเนี่ย มาจับผสมแล้วต่อติดกันหรือมัดติดกันแล้วแต่คนสร้างนะครับ เราก็จะได้ไม้ประมาณนี้นะ เป็นไม้ที่กิ่งเยอะๆนะครับ ธรรมชาติมันไม่ขึ้นเยอะขนาดนี้นะ อันนี้เอามามัดรวมกันนะครับ ที่ท่านเห็นกิ่งเนี่ย นะมันแทบจะเป็นกิ่งทั้งต้นนะครับ มันแทบจะเป็นกิ่งทั้งต้นเลยนะลำมันแทบจะมองไม่เห็นนะ แต่เขาอาศัยว่าระยะเวลายาวนาน 70-80 ปีแล้วเนี่ย มันจะกลมกลืนติดกันหมด จนเห็นเป็นโครงสร้างเป็นลำต้นขึ้นมานะครับ
คุณสอเมืองเกินให้ใจไปเลย คุณเอเฟสสวัสดีครับท่านนายกและทีมงานทุกท่านครับ
สวัสดีครับ
พี่อมรสวัสดีครับท่านนายกและทีมงานบางกอกบอนไซทุกท่านครับ
สวัสดีครับพี่อมรครับ
คุณตุนตูนค่ะ
สวัสดี FC ทุกท่านนะฮะ
สวัสดีครับท่านนายกและอาจารย์หลอด ทีมงานบอนไซทุกท่าน
ครับผมสวัสดีเช่นกันนะครับ
ครับก็เดี๋ยวให้ทีมงานมัดแล้วก็ดัดนะครับ เราก็จะได้ความโปร่งขึ้นนะฮะ ไม้ก็จะไม่ดูเป็นกิ่งใหญ่ๆยาวๆนะฮะ ครับก็สำหรับท่านที่มีกิ่งเยอะๆนะครับแล้วไม้ท่านเนี่ยโทรมนะ หมายถึงว่า ตาแตกต่างๆของกิ่งเนี่ยมันไม่ดีนะครับรายละเอียดไม่ดีนะ ท่านตัดสั้นนะครับแล้วก็เสียเวลาดึงใหม่นะ ไม่เกิน3 ปีนะครับไม้ก็จะสวย นะไม้จะสวยขึ้นดูแลง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าไม้เนี่ยถ้ากิ่งมันแก่จัดนะการเจริญเติบโตก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
คุณทินกรไม้ไซส์ขนาดนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับผม
ก็หลายตังค์อยู่นะครับ ไม้ก็ราคาหลายตังค์อยู่นะอันนี้เป็นไม้เก่า เรียกว่าจะเป็นยุคแรกๆของไทรจีนก็ได้นะครับอายุ 70-80 ปีนะเพราะว่า คนที่มาขายให้เนี่ยนะครับอายุท่านอยู่ประมาณตอนที่ผมซื้อท่านมา70 กว่าจะ80แล้วนะครับแล้ว ไม่มีคนสืบทอดต่อท่านเลยขายออกมานะเลยขายไม้ยกลังเลยนะครับขายไม้ออกมาเนี่ย ประมาณสัก 40-50 ต้นนะ
คุณทวินกิ่งที่ตัด ต้องใช้ยาทาหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวจะทาครับเดี๋ยวจะทานะฮะ ถ้ามียาทาก็ดีนะครับ
ต้องใช้ยาแดงทานะคะ
พอเราทดสั้นนะฮะทดได้จังหวะเนี่ย ไม้ก็จะเข้ารูปเร็วนะฮะเวลาเรามัดกิ่งเข้าไปแล้ว แล้วก็ไม้อย่างนี้เวลาเลี้ยงไม่ต้องใหญ่มากนะครับพยายามทำฟอร์มในกิ่งเล็กๆนะเพราะตรงที่มันแตกใหม่เนี่ยมันจะโตไว นะครับไม้จะโตไวนะฮะ ตะโกก็เหมือนกันนะครับตะโกถ้าท่านกิ่งเก่าแก่ๆนะไม่แตกทดสั้นใหม่รอแตกใหม่นะครับ จะโตเร็วฮะไม้จะโตเร็วมากเลย สำหรับไม้ตะโกที่กิ่งแก่ๆแล้วก็ไม่พุ่งนะตัดทดใหม่นะครับตัด ให้เหลือขั้วไว้นะให้เหลือขั้วสักนิ้วหนึ่งเราก็แตกใหม่เนี่ยเวลาแตกออกมาแล้ว มันจะแรงนะครับสำหรับไม้ตะโก
คุณไอเฟสไม้ใน1 ปีเราตัดแต่งกิ่งได้กี่ครั้งครับ
ตัดแต่งได้กี่ครั้งอ๋อตัดแต่งได้เรื่อยๆนะครับเวลาท่าน
ค่ะ
ซอยหมายว่าเราทำจบแล้วเวลาซอยไปเนี่ยมันต้องทำทุกครั้งนะครับแล้วใส่เจนเนี่ยจะให้สวยงามต้องซอย3 ครั้งนะ ถึงจะได้ฟอร์มที่สวยๆงามๆนะครับซอยครั้งเดียวมันจะไม่เข้ารูปนะใบจะแตกไม่เสมอต้องซอย3 ครั้งนะครับ
ก็ถือเขาไปเอายามาให้
ช่วยมัด พอมาเราตัดต่อแต่งใหม่แล้วเนี่ยเราจะไม่ดึงยาวๆนะครับ เราก็แตกมาเราจะทบเป็นระยะทบเป็นระยะแล้วก็แยก หน้าแยกหลังนะครับ เราก็จะได้รายละเอียดมากขึ้นนะไม้มันก็จะไม่ไปโผล่ที่ปลายอย่างเดียวนะครับ ถ้าเราดึงยาวเนี่ยไม้ก็จะไปโผล่ที่ปลาย
คุณมาร์ทสวัสดีครับ ท่านนายกยินดีต้อนรับ FC ทุกท่าน สู่เมืองคอน 9 ตุลาคม 65
สวัสดีครับคุณมาร์คครับ
มาม่าจิโก กิ่งที่ตัด
เอามาติดพิงไฟกัน
ต้องทายาอะไร ทายาเพื่ออะไรครับว่าท่าน
ครับทาเพื่อสมานแผลนะแล้วก็ป้องกัน เรื่องเชื้อโรคเข้าแผลนะครับ ก็จะมียาชนิดหนึ่งสำหรับทา นะเป็นยาแดงนะครับ
ครับนี่ก็จะเป็นยาแดง ตัวนี้นะครับผม ครับไม่ได้โฆษณานะครับผม ครับ ยาแดงรักษาแผลนะครับผม กันน้ำเข้ากัน คุณกิตติศักดิ์สวัสดีครับท่านนายกและทีมงาน บอนไซทุกท่านด้วยครับ
สวัสดีครับ เรียนเชิญ FC ทุกท่านนะครับ วันที่ 9 ตุลาคมนะ สมาคมบอนไซไทยนะครับจะจัดงาน ประกวด ประจำภาคนะครับ ประเทศไทยเนี่ยจะจัดไม้ปีละครั้งสำหรับงานของสมาคมในภาคต่างๆนะครับ ปีนี้ทางภาคใต้เป็นเจ้าภาพนะครับโดยอุปนายกภาคเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการจัดงานนะครับ
ข้างหน้าไปกัน
ที่ข้างหน้าห้างเซ็นทรัลเนี่ยนะครับหน้าห้างเซ็นทรัลนะฮะ นครศรีธรรมราชนะครับก็เรียนเชิญ FC นะท่านสามารถส่งไม้ได้ตั้งแต่วันที่ 8 ตุลาคมนะครับ จนถึงช่วงเที่ยงของวันที่ 9 ตุลาคมนะฮะหลังจากนั้นกรรมการจะเข้าตัดสินไม้นะครับ ก็ขอเรียนเชิญ ทุกท่านที่มีบอนไซสวยๆนะ ไปร่วมโชว์ร่วมประกวดกันได้นะครับ
คุณมาม่าจิโกยาสีแดงกับสีเหลือง สีไหนดีกว่าวะสัน
น่าจะพอๆกันนะครับน่าจะพอๆกันนะ
เอามาอีกไหม
อีกทีหนึ่ง
พอเวลาเราเข้ากิ่งห่างนะฮะพอกิ่งห่างแล้วเนี่ย การทำฟอร์มไม้ก็จะง่ายขึ้นนะครับแต่ถ้าที่กิ่งที่มันเยอะๆเนี่ยที่เวลามันขึ้นมาเหมือนนิ้วผมอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเราจะทำไม้มันทำยากนะเนื่องจากว่า กิ่งเนี่ยเขาติดกันมากเกินไปเพราะฉะนั้นเวลาท่านตัดไม้นะครับท่านต้องตัดให้เป็นคู่ๆนะให้แยกจากกันนะครับ พอมันแยกเนี่ยมันจะมีช่องเยอะ พอช่องมันห่างเนี่ยเราสามารถดึงกิ่งเมนนะดึง ดัดลีลาต่างๆได้นะครับดัด ไปข้างหลังดัดมาข้างหน้านะฮะ เราเรียกว่ามีช่อง ให้เราทำฟอร์มไม้ได้ พอมันมีช่องให้ทำฟอร์มไม้ได้เวลาท่านสร้างไม้จบแล้วนะฮะท่านสามารถมองความลึกนะครับมองความลึกเข้าไปนะฮะ สามารถที่จะมองเนี่ยจากข้างหน้าเนี่ยแล้วถ้าท่านหลีกกันเก่งๆนะฮะท่านสามารถมองจากข้างหลังเนี่ยข้างหน้านะฮะทะลุไปถึงข้างหลังได้นะครับ นี่คือเสน่ห์ของไม้ที่มีเป็นมิติมีความลึกนะครับ แต่ถ้าเป็นรูปทรงเดิมก่อนตัดเนี่ยเนื่องจากกิ่งเขาเนี่ยก็เรียกว่า ใบเนี่ยมันอยู่ตรงปลาย เพราะว่าใช้การดึงยาวเอาเพื่อทำฟอร์มให้เป็นรูปทรงสามเหลี่ยม อันนั้นก็ทำได้นะครับแต่สิ่งที่ขาดหายคือ ความลึกโครงสร้างไม้ต่างๆเนี่ยมันจะถูกปิดมิดไปทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านอยากจะทำไม้และเห็นเวลาทำจบมาแล้วจะมีชั้นนะเป็นช่อชั้นต่างๆนะครับเราควรจะต้อง ทำกิ่งให้ห่างไว้นะฮะแล้วก็วิธีการดัด พยายามอย่าให้บังกันพยายามหลีกหนีกันนะครับในช่องไฟต่างๆแล้วเวลาเราสร้างไม้จบมาแล้วมันจะเห็นตั้งแต่พุ่มข้างหน้า จนถึงความลึกด้านหลังนะครับ แล้วถ้าเราทำการยกเหล่งนี้ระดับได้เนี่ย ท่านสามารถมองไม้รอบต้นได้นะฮะ มองไม้รอบต้นได้มันจะไม่บังกันนะครับ
คุณรักเดียวใจเดียวงามงามครับ คุณทวิน สวยงามจริงๆครับต้นนี้มาสั่นครับผมขอบคุณมากนะครับผม ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ
แล้วท่านทำบอนไซนะครับ ตรงจุดไหน ที่มันบดบังความงาม หรือในตำแหน่งที่มันไม่สวยงามท่านต้องไม่เสียดายนะครับ อันไหนจำเป็นตัดเราก็ต้องตัดออก ตัดแล้วรูปทรงถ้าดูดีขึ้นไม้ดูโปร่งขึ้นมีมิติมากขึ้น ดูสวยงามนะครับกิ่งที่เกินเราจำเป็นต้องตัดออกนะครับอย่าไปยึดติดไว้นะถ้าท่านยึดติดเนี่ยไม้มันจะเปลี่ยนแปลงยากนะครับ
พี่อมรยกโป้ให้เลยนะครับ คุณวุ
ขอบคุณครับเยี่ยมมากครับ
ฒิชัย ขั้นเทพครับผม
หลักการตัดก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ทดระยะให้สั้นนะฮะ ทดระยะให้สั้นไว้ก่อนนะครับ แล้วเราไปดึงเรื่องกิ่งย่อยรายละเอียดต่างๆให้ยาวเราก็จะได้พุ่มไม้ที่สวยงามนะครับหลักการมันง่ายๆแค่นี้เองนะ นี่ไม้กิ่งเยอะนะครับไม้นี่กิ่งเยอะนะกิ่งเมนเยอะนะครับแต่ว่า พอเราตัดสั้นลงเนี่ยเราเรียกว่าช่องไฟมันเปิดนะ ช่องไฟมันเปิดถ้าเราเดินตัดยาวนะครับช่องไฟมันจะไม่เปิดนะมันจะค้ำกันก่อน แต่พอเราตัดสั้นแล้วเนี่ยทุกอย่างพื้นที่มันจะเปิดกว้างขึ้นนะครับ
ตรงบ่ กระถางตรงบ่
เดี๋ยวลองหมุนดู หมุนช้าหมุนเร็วก็ได้ไปดูหน่อย
เร็วไปบ่
พอดี คุณต้น สวยงามครับ ครับผม
ครับเราก็ตัดทดแล้วนะครับเราตัดทดกิ่งที่ฟัง หรือเรียกว่าตัวที่ส่วนเกินนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่ไม่กี่แผลนะที่เราตัดที่โคนนะครับอันนี้จำเป็นต้องตัดนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยกิ่งมันมีอยู่ตรงนี้เนี่ยครับ มันเหมือนกับเมนมาขวางลำเขานะ พอเราตัดแล้วเนี่ยไม้ก็จะดูสูงขึ้นบ้างนะครับไม่เหมือนต่ำเตี้ยแบบครั้งแรกนะ
คุณมะเร็งชีวิตยกโป้ให้เลย คุณสอเมืองเกินยกโป้ให้นะครับ ขอบคุณนะครับผม คุณมะเร็งคุณสอเมืองเกิน FC ทุกคนทุกท่านนะครับ
ครับท่านก็ติดตามไปเรื่อยๆนะวันไหนถ้ากิ่งจริง ตำแหน่งที่ก็แตกมาใกล้เคียงแล้วนะครับเราจะมาดัดให้ดูครั้งนะฮะจะดัดให้ดูครั้งนะครับ พอไม้เราตัดกิ่งทรงนี้แล้วเนี่ยอันนี้เราเป็นการบังคับกิ่งแล้วนะว่าไม้กิ่งออกมามันจะต้องดัดไปทางไหนบ้างนะครับ ไม้ถ้าอยู่กิ่งหน้าเราก็ดัดมาข้างหน้าเนี่ยนะครับในช่วงที่อยู่ประมาณนี้นะครับที่ใช้พื้นที่ร่วมกับส่วนอื่นเนี่ย ตรงนี้นะครับวงตรงนี้ที่ผมวงไว้เนี่ย ตรงนี้เนี่ยเราต้องดัดมาข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ ถ้าดัดข้างมันจะไปบังกันนะ นั้นท่านต้องติดตามนะครับเรื่องการดัดไม้มันก็สำคัญนะ เราตัดใต้ เราวางตำแหน่งได้ การดัดก็ต้องได้ด้วยนะครับ มันถึงจะไปด้วยกันได้ทั้งหมดนะ
คุณถวินเอาใจไปเลยครับอาจารย์หลอด คุณ สุธรรม สุดยอดครับท่าน ครับผมก็เป็นต้นไทรจีนนะครับผมต้นนี้ก็เก่าแก่นะครับผม
ครับก็เดี๋ยวจะให้ออลอดเอากล้องไปจี้ให้ดูนะครับ ว่ามันมีความลึกจากข้างหน้าไปถึงข้างหลังอย่างไรนะครับ
ครับรอยแผลที่ตัดก็ไม่เยอะนะครับผมครับ ตัดออกก็จะเปิดให้เห็นลำขึ้นนะครับ คุณสอเมืองเกินสุดยอด อลังการจริงๆครับ ต้นนี้ก็จะ ค่อนข้างที่จะเตี้ยล่ำนะครับผมครับ ก็เหมือนอย่างที่ท่านนายกว่านะครับผมไม้ที่เขาแก่กิ่ง ออก แตกเป็น ไม่ดีนะครับผมก็ทดสั้นจะแตกตาดีนะครับผม แล้วก็จะพุ่งกว่าเก่านะครับ ครับสำหรับบ่ายวันนี้ก็คงฝาก FC ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ